หืม วันนี้ทำไมไม่ไปให้แม่เช็ดตาให้ มาแอบหลบอยู่ตรงนี้ เย็นสบายบ่ลูก ได้ที่อยู่สบายเลย เอ้ย อย่าเอาตาขึ้นมาโชว์นะ ตาไม่สวย <laughs> ตาไม่สวย ตาไม่สวย อืม ลูกสาว ลูกสาวขี้เหร่ของแม่ ถึงขี้เหร่ก็รักค่ะ มีแต่แผลน้ำโตก็ฮักเลยค่ะเด้อ ชอบรัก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 อยู่เสมอจ้า อืม เคลียร์คลอคลอเคลียร์ อืม รักแม่ไหมลูก รักแม่ไหมคะ อุ้ย รักแม่ หนูรักแม่ค่ะ ขอบใจนะลูก ขอบใจที่รักแม่นะคะ แม่ก็รักหนูเหมือนกัน รักเหมือนกัน รักเหมือนกัน